Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดมค หกห้านะครับ เมื่อวานนี้นะครับ หวยลาวนะครับออกสี่สองนะครับ หวยลาวเข้าเต็มๆนะครับผม ในช่อง วาย โอ สามสิบ นะครับใครที่ยังไม่ได้ไปติดตามนะครับช่องหวยลาวนะครับไปติดตามได้เลยนะครับผม เมื่อวานนะครับวันที่สิบนะครับหวยลาวเข้าเต็มๆนะครับสี่สองครับ เป็นเลข เป็นเลขล่างนะครับสี่สองเข้าเต็มๆนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ เป็นสูตรสองตัวตรงนะครับ ไปกับ บนล่าง ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับงวดวันที่สิบเอ็ดมกรานะครับหวยฮานอยนะครับ เราจะคัดให้เลยนะครับทั้งสามฮานอยนะครับ มาดูกันที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมีนะครับ แปดหก หกแปด หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่นเก้าวิ่งแปด นอยปกติ นอยปกติก็จะมี สองศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่นห้า วิ่งศูนย์ นอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี ก็จะมี ห้า สี่ สี่ ห้า แปด สี่ สี่ แปด ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่นแปดวิ่งสี่ ก็จะประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละหน่อยนะครับ บางวันก็ออกสับกันนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับ บางวันก็ออกตรงๆบางวันก็ออกสับกันนะครับ ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับ ให้รวมตัวเลขทุกตัวไปเล่นแต่ละหน่อยนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับใครที่ยังไม่มีแนวทางหวยลาวนะครับไปติดตามได้ที่ช่อง วาย โอ สามศูนย์ นะครับลงทุกงวดนะครับที่เลขหวยลาวออกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ